ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะเขาจะเรียกว่า iRig นะครับผมนะ iRig ก็คือจะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับผมที่เอาไว้เชื่อมต่อกีตาร์กับ iPad นะครับผมนะเพื่อ ซ้อมกีตาร์นะครับผมนะก็คือมันเหมาะสำหรับ พวกอุปกรณ์ iOS นะครับผมนะก็คือต้องใช้คู่กับแอป GarageBand นะครับผมนะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวด้านในกันนะครับผมนะนี่เลยนะครับตัว iRig ก็จะลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะตัวนี้นะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบกีตาร์เข้าไปเสียบใส่แจ็คแล้วก็เสียบกีตาร์เข้าด้านนี้นะครับผมนะ ส่วนด้านนี้นะครับผมเราเอาไว้เสียบหูฟัง headphone นะครับผมนะหูฟังทั่วไปนะครับ สามารถเสียบได้เลยนะครับผมนะส่วนตัวนี้นะครับผมเราเอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ iPad นะครับผมนะ นี่เลยนะครับเสียบเข้า iPad ปุ๊บแล้วก็เราก็ต้องโหลดแอป GarageBand มาด้วยนะครับผมนะก็คือเราต้องใช้คู่กับแอปนะครับผมนะก็คือใช้ซ้อมใช้เล่นนะครับผมนะได้เลยนะครับผมนะก็เจ้า iRig ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 250 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านเราได้เลยนะครับหรืออยากจะมาดูสินค้าอื่นที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผม